อ่าสวัสดีค่ะ คลิปที่คลิปที่สามแล้วนะ อันนี้ อันนี้ใบแรกเราเสร็จไปแล้ว คลิปนี้จะเป็นขากางเกงอีกข้างหนึ่งที่เหลือเห็นไหมกางเกงเหลือหนึ่งข้าง เราจะมาทำกระเป๋าใส่แก้วน้ำนะคะ ใส่แก้วน้ำใส่ขวดน้ำใส่ขวดน้ำขวดน้ำแบบนี้วิธีการทำเอาขวดน้ำที่เราใช้ประจำนะคะ ที่เราใช้ประจำนะ เราใช้เราใช้ประจำเป็นน้ำยี่ห้อไหนอ่าอันนี้ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ใช้ยี่ห้อนี้ขวดเล็ก ให้เราเอาขวดน้ำวาง วางแล้ว วัดเลยออกมาสักหน่อยเดียวอ่าวัดเลยออกมา อันนี้จากปากนะอ่านี่วางแบบนี้ ส่วนนี้จะเป็นปากปากกระเป๋าแบบนี้นะคะ ให้เราให้เอาหัวเนี่ยฝาเนี่ยเลยขอบขอบนี้มา แล้วตรงตูดเนี่ย วัดจากตูดกระเป๋าออกมาสามเซนวัดจากตูดกระเป๋าไอ้ตูดตูดขวดนะคะ แบบนี้ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะ อ่านี่ ก้นขวดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก้นขวดอยู่ตรงนี้ ให้วัดขึ้นมาสามเซนสามเซนแล้วตัดสามเซนนะแล้วตัดสามเซนถึงห้าเซนอ่าแล้วตัดตรงๆเลยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเรากลับกลับขากางเกงออกมา ตอนแรกมันเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหม แล้วเราตัดใช่ไหมคะ มันจะมีความไม่ตรง เห็นไหม มันจะมีความไม่ตรงกัน เราจะแบ่งพับครึ่ง ครึ่งทางนี้ นี่ เราจะเก็บให้ตรงกัน เราจะแต่งผ้าให้เท่ากันก่อน เห็นไหม ผ้าไม่เท่ากัน เห็นไหม ตัดผ้าให้เท่ากัน อ่า ตัดผ้าให้เท่ากัน แล้วเราเย็บทางนี้เลยนะคะ เย็บตัดเลย เป็นก้น ก้น ก้นกระเป๋า เย็บแบบเดิมนะคะ เย็บแบบเดิม อ่า อันนี้เป็นขากางเกงข้างที่สองนะ หนึ่งตัวเราใช้ได้ทั้งหมดเลย ทำกระเป๋าใบใหญ่หนึ่งใบ อีกข้างหนึ่งใช้เอามาทำสาย ส่วนอีกข้างหนึ่งเราเอามาทำเป็นกระกระเป๋าใส่ขวดน้ำ เดี๋ยวเรามาดูว่าเหลือผ้าอีกนิดนึงเราจะทำอะไรได้ นี่เห็นไหมคะพับ เราก็จะหลบตะเข็บมาให้มันไปซ้ายขวาจะเท่ากัน ตูดกระเป๋าเย็บสองรอบเหมือนเดิมนะ สำหรับคนที่เนาอืมเนาอ่า อีกข้างหนึ่งวนกลับนะคะ เห็นไหมคะ เย็บกลับอีกข้างหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวกลับอีกทางหนึ่ง ซ้ำทางเดิม ให้อยู่ในแนวเส้นเดิมนะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครใช้วิธีการด้นถอยหลังแล้ว ก็เย็บแค่ครั้งเดียว แต่ใครที่เนาให้วิ่งสองรอบนะ วิ่งไปวิ่งกลับ เย็บสองรอบ เย็บไปเย็บกลับ แล้วก็ให้อยู่ในแนวเดิมด้วยนะ อย่าขึ้นบรรทัดใหม่นะ ปักให้อยู่ในแนวเดิม ใครที่ไม่ ไม่ ไม่เข้าใจปักแบบนี้นี่ เส้นที่สองเราก็จะปักลงตรงนี้ เห็นไหมคะ ปักลง อ่า ทีนี้เรา เราก็จะกลับในแนวเดิมได้แล้ว พลิกมาทางนี้ ปักลงตรงจุดเดิม นี่จุดนี้ เห็นไหมคะ จุดนี้ แล้วก็ดึง อ่า เหมือนเดิมลงจุดนี้ ลงจุดนี้ เราจะลงเส้นเดิมที่เราทำนั่นแหละ อ่า เสร็จแล้ว เก็บริม ดึง ลองใส่ดู นี่เป็นกระเป๋าขวดน้ำแบบนี้ ใส่ขนมได้ด้วยนะ นี่ใส่ขนมได้ ใส่ขวดน้ำได้ ขวดน้ำให้วัดจากของตัวเองนะ ว่าเราใช้ขวดน้ำยี่ห้อไหน ขั้นตอนต่อไป เราจะทำ เราจะทำก้นกระเป๋า ก้น ก้นกระเป๋าหน่อยนึง หรือว่าใครจะใช้แบบนี้เลยก็ได้นะ ไม่ต้องทำก้นกระเป๋าก็ได้ เราจะจีบตรงนี้ ดึงครึ่งออกมานี่นะ จีบก้นกระเป๋า ดึงครึ่งออกมา แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะเย็บ เย็บแค่ข้างละสองเซนพอ สองเซน วัด สองเซนก็จะข้างละ ข้างละสองเซน ฉะนั้นก็จะเป็นเลขสี่เซนนะ นี่ สี่เซน เห็นไหมคะ สี่เซน แล้วก็ขีดเส้น อ่า เราก็เหนาแบบเดิม อ่า เหนาแบบเดิมเลย อ่าแล้วเสร็จแล้วก็ ผูกปม ก้านปลายเข็ม อีกข้างหนึ่งวัดสี่เซนเหมือนกันนะคะสี่เซน สี่เซนแล้วเราก็เย็บเลย สี่เซนข้างละสองเซน เย็บเลย ใครที่ด้นถอยหลังได้ให้ใช้ด้นถอยหลังนะจะเย็บแค่ครั้งเดียว นี่แบบนี้นี่อันนี้เขาเรียกขั้นตอนการด้นถอยหลังเนี่ย เห็นไหมด้นถอยหลังจะเป็นแบบนี้ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะเนาเอ้ยไม่ใช่เนา ผูกปม ผูกปม อ่าที่รุ่นนี้ไม่ต้องตัดผ้าออกนะไม่ต้องตัด ตรงนี้ไม่ต้องตัด เสร็จแล้วกลับงาน กลับงานเลยนี่เห็นไหมจะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้เห็นไหมคะนี่ ใส่ขวดน้ำ นี่เป็นกระเป๋าแบบนี้ใส่ขวดน้ำเข้าไป ทีนี้เราจะมาทำทำสายนะคะสายหิ้วสายคล้อง เราจะมาทำสายคล้องกัน สายคล้องตัวนี้เราจะใช้จากผ้าชิ้นนี้เลยเห็นไหมนี่ท่อนนี้ ที่มีตะเข็บสองเส้น เราจะใช้ตรงนี้เป็นตัวทำสาย ดี ไอ วาย เก๋ๆตัด ตัดให้ห่างจาก จากแนวเย็บเนี่ยหนึ่งเซนนะ เพราะว่า เราจะใช้ผ้าทั้งหมดเลย มันนิ่มมันนิ่ม ตัด พอดีคออันนี้อันนี้ตัดใกล้ๆได้ อ่าตัดใกล้ๆได้เราก็จะใช้ เล็บขูดๆตรงนี้ออกมานี้ นี่ออกมานี้หน่อยนี่ มันจะลุยๆเห็นไหม ขูดออก จะเป็นแบบวินเทจวินเทจหน่อย เก๋ๆ อ่า อย่างนี้เห็นไหมคะ ดึงออกหน่อยนะ นี่ เห็นไหม ดึงแค่พอประมาณนะ อย่าดึงเยอะมากนะ อืม นี่ลักษณะเป็นแบบนี้ นี่ ติดสาย เราจะติดสายลักษณะนี้ นี่ติดแบบนี้เห็นไหมคะ เราพับครึ่ง พับครึ่งก่อน เอาตรงนี้ชนกันนะ พับครึ่งตรงนี้ เหตุผลที่เราไม่ ไม่ติดตรงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันหนา เนี่ยตรงนี้มันหนา ถ้าเราติดตรงเนี้ย มันยิ่งหนาเข้าไปใหญ่เลย เราเลยต้องเอาตรงนี้ไว้ตรงกลาง แล้วทำตรงนี้ เราก็ mark mark ไว้ นี่เอาชอล์กขีดไว้ เห็นไหม ขีดตรงนี้ไว้ แบ่งครึ่ง อ่า แบ่งครึ่ง ติดสายแบบเมื่อกี้นี้เลย เย็บเป็นเครื่องหมายบวก เครื่องหมายคูณ อ่ะ มา อันนี้ไม่ต้องพับอะไร จับวางข้างใน วางข้างในอย่างนี้ โอ้ย ผิด ผิดทาง อยู่นี่ เห็นไหม วางเข้าไปข้างในตรงนี้ อ่า แล้วก็แทงเข็มขึ้นมา นี่ ผ้ายีนมันหนา แต่ว่ามันนิ่มนะ เนี่ย อันนี้เย็บไม่ยากหรอก ค่อยๆใจเย็นๆ แล้วก็ใช้ความระวัง มันหนาก็จริงแต่ว่ามันนิ่ม อันนี้เย็บทีเดียวก็พอ เพราะว่าสายมันเล็ก แต่ว่าเราเย็บเป็นรูปดอกจัน หรือเราจะเย็บ เย็บเป็นแบบเครื่องหมายลบก็ได้นะ เครื่องหมายลบเฉยๆอ่ะ ที่เราติดกระดุมอ่ะ อย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน เก็บริม อ่า เก็บ เก็บปลายได้ หนึ่งครั้งก่อน วนอีกรอบหนึ่ง เวลาใช้สีได้ใช้สีที่มันชัดๆ มันจะได้มองเห็น อันนี้เดี๋ยวเราร้อยใหม่ เดี๋ยวไม่พอ อ่า อีกข้างหนึ่ง ไล่สายให้ดีนะ ระวังเป็นเกลียวนะ อีกข้างหนึ่งอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ใส่เข้าไป ดึงให้มันลุ่ยๆ เท่ๆ นี่ วางสายให้ตรงรอยที่เรามาร์กไว้เห็นไหมคะ ปักเข็มจากด้านล่างขึ้นมานะ อ่า แล้วก็แทงลงไป นี่เห็นไหมเป็นรูปแบบนี้ ทำเป็นเครื่องหมายลบก็ได้นะ อ่า เสร็จแล้ว อันนี้ทำเป็นดอกจันเพราะว่าง่าย เย็บไปเย็บมา ผูกปม เย็บไปก่อนหนึ่งรอบ อ่า แล้วค่อยเอาด้ายพันปลายเข็ม อืม เสร็จแล้ว นี่ เราก็จะได้เป็นกระเป๋าใส่ขวดน้ำ แบบนี้เลย นี่ แบบนี้ แบบนี้ เห็นไหมคะ ใส่ขวดน้ำ ใส่ขนมได้ นี่มีพื้นที่เหลืออยู่อีกนะ เห็นไหม ใส่ขวดน้ำน่ารัก นี่ ตรงนี้เราก็แต่งสาย ถ้ามันยาวไปเราก็ตัดออกหน่อยนึง อืม เสร็จแล้ว